สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นัตถิปัญญาสมาอาภา แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี บัดนี้จักได้อธิบายเนื้อความแห่งกระทู้ธรรมภาษิตที่ลิขิตไว้นับเบื้องต้นพอเป็นแนวทางแห่งการศึกษาและปฏิบัติสำหรับผู้สนใจในทางธรรมลำดับต่อไป โดยปกติทั่วไปมนุษย์มีปัญญาในด้านการดำรงชีวิตปกติอยู่แล้ว แต่ไม่ได้มีปัญญาในทางธรรมเลย ยังไม่เข้าใจถึงความไม่เที่ยง เป็นทุกข์และอยู่คงทนตลอดไป จึงต้องศึกษาธรรมะและวิปัสสนากรรมฐานเพื่อเข้าสู่ทางพ้นทุกข์จนถึงที่สุดแห่งทุกข์ ได้สมดังสุภาษิตที่มาในว่า นัตถิจะสัมภวังนิพพานะสันติเก ผู้ใดมีฌานย่อมถึงนิพพานแน่แท้ นัตถิ ปญญา สมาอาภาแสงสว่างด้วย เสมอด้วยปัญญาไม่มี ดังแสงสว่างทั่วไปที่จะส่องสว่างได้ในที่ส่องถึงเท่านั้น แต่ปัญญานั้นสามารถได้ทะลุปรุโปร่งในการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปและเข้าใจในวัฏสงสารอย่างแท้จริง เอวังก็ด้วยประการฉนี้ สาธุ